เข้ามาหา
กินยาค่ะ
แล้วก็บอกกับผมว่า มันรู้สึกว่าใจสั่น
ยาแก้ไอ
มันชอบฝันว่าลอยไปที่ไหนสักแห่ง และสิ่งที่ผมรู้สึก มันก็
ยาลูก อันนี้ลดน้ำมูกลูก เก่งมาก เป็นเด็กที่กินยาง่ายตั้งแต่เด็กๆเลยเวลาเป็นอะไรแต่ ไม่ได้กินบ่อย หายลูกหาย อันนี้อะไรคะ ไหนดูที่
วิตามินซีครับ
วิตามินซีกินเยอะๆหายลูกหาย เอ็นดูลูกชาย เป็นไง เปรี้ยวไหม เปรี้ยวเหรอคะ
หนามเลย
ค่ะ พักซอจุนเวอ ช่วงนี้แม่ติดซีรีส์ธุรกิจปิดเกมแคนที่พักซอจุนเล่นให้ลูกไปตัดผมพักซอจุนลูกบอกโอเคโอเคใช่ไหมคะ โอเคพักซอจุนพักเซรอย